พื้นที่นะครับโดยท่านพิทักษ์ก่อเกียรติพิทักษ์นายกเทศมนตรีเมืองปัตตานีนะครับแล้วก็ร่วมกับเทศบาลตำบลรูสมิแลครับ แล้วก็ในส่วนของพี่ๆเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจรวมถึงกรมเจ้าท่านะครับตำรวจน้ำ นะฮะแล้วก็อีกหลายๆหน่วยงานนะครับทั้งภาครัฐและภาคเอกชนนะฮะ ชอบใจและรู้สึกประทับใจปรบมือเป็นกำลังใจได้นะครับสำหรับลีลาการโชว์พิเศษ ของการโชว์ระดับโลกของกีฬาฟลายบอร์ดนะครับแชมป์โลกสองสมัยครับ สุขสันต์ทองไทย เจ้าของแชมป์โลกสองสมัยนะครับเป็นคนบ้านเดิมจังหวัดสระแก้วครับ ใครที่ยังไม่จุใจนะครับสำหรับการโชว์ในครั้งนี้พรุ่งนี้ก่อนพิธีปิดจะมีการโชว์อีกหนึ่งรอบนะครับหรืออาจจะมีการโชว์ในรอบเที่ยงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นรอลุ้นกันถือเป็นการซ้อมใหญ่สำหรับการเตรียมความพร้อมในการไปป้องกันแชมป์นะครับ ในเดือนธันวาคมที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ครับ เราในฐานะคนปัตตานีและคนไทยนะครับก็ขอส่งกำลังแรงใจนะครับให้กับน้องสุขสันต์ขอให้ป้องกันแชมป์ครั้งที่สามให้ได้นะครับ ถือว่าคุ้มค่าเลยทีเดียวสำหรับการจัดงานในครั้งนี้ แล้วพี่น้องประชาชนนะครับก็จะได้ใกล้ชิดกับแชมป์โลกสองสมัยนะครับกีฬาฟลายบอร์ด เอาละครับ คงจะเป็นโชว์ช่วงท้ายๆนะครับของวันนี้ สำหรับสุขสันต์ทองไทยนะครับที่เดินทางมาจากสระแก้ว